ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยดีวิถีไทยช่อง สามสิบหก นะครับนะเวทีจิตเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไร ผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอขอบคุณ กำลังใจครับที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังชั่ง ทำใบเขียวออกมา แล้วชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามครับก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับก็คือผมจะต้องส่งใบเขียวให้ให้ก่อนนะครับนะก่อนมวยชกถ้าในใบเขียวชนะ สี่ศูนย์ ก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้หรือว่าตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าหรือว่าข้อมูลมวยมีน้อยนะครับนะการตัดสินใจก็จะลำบากเพราะว่าการลุ้นการเชียร์มวยไม่สามารถลังเลได้นะครับนะถ้าลังเลเราจะเสียเปรียบทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้ฟังผมพากย์หรือว่าฟังข้อมูลก่อนชกเพื่อประกอบการตัดสินใจก็จะทำให้สมาชิกนั้นสามารถที่จะตัดสินใจได้ไวขึ้นนะครับ มวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะทุกช่องเลยก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทแล้วก็ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับนะเดือนละหกร้อยบาทนะครับ รายเสียงมีสองกลุ่มครับรายเสียงกลุ่มธรรมดาแล้วก็เดือนละสี่ร้อยบาทฟังได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็รายเสียง วี ไอ พี ฟังได้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะความไว ห้าจี เป็นรองมวยหูเพียงเล็กน้อยนะครับนะก็ทุกกลุ่มก็จะมีใบเขียวให้ก่อนมวยชกเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะทุกคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับนะอาจจะเป็นมวยหูเพียงคนเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับนะที่ มวยยังไม่ชกเลยนี่บอกตัวลุ้นตัวเชียร์ครบทุกคู่ทุกช่องอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดต้องการสมัครแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อได้นะครับนะที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก นะครับนะเบอร์เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับนะถ้าใบเขียวก็เดือนละสามร้อยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าการวิเคราะห์ของผมนั้นมีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเลือกคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยทางช่อง YouTube นั้นเป็นเรื่องที่ยากนะครับนะตอนนี้ก็มีผู้วิจารณ์มวยนี่น้อยลงเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าคู่มวยที่จัดมาแต่ละแต่ละศึกแต่ละสายอะไรต่างๆนี่บางครั้งบางคราวก็หาข้อมูลยากนะครับเป็นมวยใหม่ๆแทบทั้งสิ้นนะครับนะแต่ว่าผมเองก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้อย่างละเอียดที่สุดแล้วนะครับนะแต่ละคู่ก็ใช้เวลาเป็นอย่างยาวนานเลยนะครับนะพอผมนำเสนอนานนิดนานหน่อยนี่ก็มีคนไม่พอใจหาพูดมากครับนะถ้าท่านเลือกมวยหูท่านจะต้องเลือกมวยหูที่พูดเยอะนะครับนะพูดเยอะพูดเร็วแล้วก็พูดคล่องนะครับนะถ้าไปเจอมวยหูตะกุงตะกุกตะกักพูดตะกุกตะกักพูดช้าหรือว่าอ้ำอังอึ้งอึ้งอย่างนี้ท่านจะไม่ทันนะครับนะมวยหูที่เก่งๆนี่จะพูดเก่งทุกคนแล้วก็จะพูดไวเหมือนผมด้วยนะครับนะผมเองนี่จะพูดไหลลื่นไปหมดเลยนะครับนะเวลาพากย์มวยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอมวยหูวิเคราะห์มวยเนี่ยอาจจะพูดเยอะนิดนึงเพราะว่ามวยหูเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพที่มีความรู้ในเรื่องของมวยถือว่าน่าจะดีในระดับหนึ่งกันทุกคนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงจงสนั่นสิทธนายเคพบกับธนาฝ่ายน้ำเงินมรดกเพชร ปอสุวรรณนะครับนำมวยหรือว่าสิทธิ์บอลใต้นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงจงสนั่นนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่กำยำล่ำสันหนาตันใกล้เคียงกันนะทรงมวยในประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสุดุดันยันห้ายกระบุหลงชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธวันนี้หนักแรงทุกลูกนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่ขยันอาวุธนะครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจงสนั่นสิทธนายเคอายุสิบแปดปีร้อยหกสิบเซนจากกระบี่ น้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ชกวิวเวทประจำก็หนึ่งร้อยสิบปอนด์ ปีหกหกชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสามเป็นการชนะหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วห้าครั้งชนะนกชกหนึ่งครั้งในยกที่สามและก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับนะเคยชกที่เวทีจิตเมืองนนท์มาแล้วสองครั้งก็ชนะทั้งสองครั้งด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลมรดกเพชรนี่มรดกเพชรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวเท่าเท่ากันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปีทนายชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นี่ต้องบอกว่ามรดกเพชรน้ำเงินนั้นดีกว่ามากนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมรดกเพชรนี่อายุยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากันจากจังหวัดสงขลาก็กระบี่กับสงขลานะครับนะน้ำหนักปล่อยๆนี่ดูว่าจะมากกว่านะครับก็คือห้าสิบสี่กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าปอนด์ นัดนี้ชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมาอีกสามปอนด์นะครับปีหกหกนี่ชกไปสามครั้งก็แพ้สองเสมอหนึ่งนะก็ปีหกหกนี่ยังไม่เคยชนะใครครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสามครั้งก็แพ้สองเสมอหนึ่งนะก็ไม่เคยแพ้น็อกและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ในเรื่องของน้ำหนักการชกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงเนี่ยจะชกเป็นใหญ่กว่าก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็จะชกตัวประมาณสักหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าปอนด์นัดนี้ มาประกอบกันที่ทางด้านของฝ่ายแดงหนึ่งร้อยแปดแล้วก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินมรดกเพชรได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ก็คือหนึ่งร้อยเก้าผมก็เลยอ่านว่าฝ่ายมรดกเพชรไม่ได้เปรียบนะครับไม่ได้เปรียบเพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้เป็นน้ำหนักที่เก่งของตัวเองนะครับคือเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะช้ากว่าเพราะว่าน้ำหนักตัวเองชกอยู่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าด้านนี้ชกหนึ่งร้อยเก้านะครับเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ปอนด์ห้าปอนด์นะผมดูว่าการเคลื่อนไหวอาจจะเป็นรองด้วยนะครับนะอาวุธมวยหนักแรงต่างๆเลยต่างๆนี้ก็ยังเป็นรองทางด้านของผู้ชกอยู่นะครับนะชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของจงสนจงสนั่นสิทธนายเคถ้ามีการชนะน็อกเกิดขึ้นก็ยังเชื่อว่าทางด้านของจงสนั่นมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะน็อกทางด้านของมรดกเพชรนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเลิศศิลาจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฟีโน่ชอเกตวีนามวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเลิศศิลาก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างในจะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งฝ่าวงในเล็กน้อยทรงมวยในจะแข็งแกร่งแข็งแรงบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นั้นหายห่วงครับนะเพราะว่าจิตเมืองนนท์นั้นแพ้ยากนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของท่านเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีหนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนจากจังหวัดสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสามกิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นัดนี้ชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับปีหกหกชกไปสามครั้งก็ชนะ ทั้งสามครั้งด้วยนะครับนะเป็นการชนะคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสิบเอ็ดครั้งชนะน็อกคู่ชกสามครั้งในยกที่สอง สาม สี่แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของเลิศศิลาน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินฟีโน่โชเกตวีนาฟีโน่ก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฟีโน่อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็สูงกว่าประมาณสัก เจ็ดแปด เซนจากบุรีรัมย์ เวทน้ำหนักปล่อยๆก็ใหญ่กว่าสามกิโลก็คือห้าสิบหกกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ปีหกหกนี้ก็ชกไปสามนะชนะสองแล้วก็เป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีกรุงมาแล้วแปดครั้งชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สองยกที่สี่แล้วก็แพ้น็อกให้กับทางของชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สามยังไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาก่อนนะครับสำหรับทางด้านของฟีโน่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะช่วงนี้จิตเมืองนนท์นี่กระแสเขาเชี่ยวนะกำลังเชี่ยวกำลังแรงคู่ขี้สูสีนี่หรือว่าเป็นรองในชูให้จิตเมืองนนท์นี่ชนะหมดเลยนะครับในบรรยากาศน่าเสือเสียงเชียร์ดีกว่ามวยขึ้นเวทีไปนี่ราคาอ่ายังดีๆอยู่นะครับนะไม่ต้องสนใจครับนะร้องก่อนมวยชกเลยมวยขึ้นไปกำลังไหว้ครูอยู่ก็ร้องไปที่เลิศศิลาจิตเมืองนนท์แล้วก็มีราคาดีก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนเอานะครับนะถ้าจะแพ้ก็น่าจะพลิกแพ้ในยกท้ายๆนะครับนะแต่เราก็ออกตัว กินสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของเลศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างธนาคารฝ่ายแดงฟ้าคะนองเพชรบ้านบึงพบกับธนาคารฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยเกียรตินครชนมวยคู่นี้ธนาฝ่ายแดงชกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ส่วนธนาคารฝ่ายน้ำเงินหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ ทางด้านของฝ่ายแดงฟ้าคะนองก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กำได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกม หัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นน้องชายของสลาตันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฟ้าคะนองในปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากชลบุรีเวทน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์วันนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆปีหกหกชกไปแล้วหกครั้งก็ชนะสองเป็นการชนะหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้สี่เป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบครั้งชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่และก็เคยแพ้น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนนท์เพชรธงชัยเกียรตินครชนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกคู่ชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรูปรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงและก็หัวจิตใจก็ถือว่ารับประกันกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดูว่ายังเป็นรองทางด้านของคู่ชกอยู่นะครับ สำหรับทางด้านของเพชรธงชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนก็ต่ำกว่าประมาณสักสามเซนจากชลบุรีเช่นกันนะก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ชลบุรีนะครับปีหกหกชกไปสองครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นไปก็ใส่ไปที่ทางด้านของฟ้าคะนองเพชรบ้านบึงได้ก่อนนะครับนั่นดูว่าน่าจะมีแรงของนำก่อนเพราะเป็นมวยที่ขยันตั้งแต่ต้นเกมนะครับนะขึ้นไปนี่ก็เดินใส่ตามสไตล์ของสลาตันจิตเมืองนนท์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เผลอๆก็อาจจะลุ้นกินเต็มได้ก่อนด้วยนะครับนะก็ยังไงก็ต้องมีราคาสี่ห้าหนึ่งให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะชี้ตัวชอบวันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของฟ้าคะนองเพชรบ้านบึงนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงโจเซฟจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายนวลพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงโจเซฟจิตเมืองนนท์ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองช่วงชักเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับผู้กับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในประเภทตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะอาศัยหน้าเสือบรรยากาศเสียงเฮเชียร์นะครับนะก็ดูว่าวงในนี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ว่าทรงมวยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นั้นดีกว่ากันชัดๆนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรจากสโลวาเกียนะครับนะเป็นนักมวยต่างชาตินะครับนะแต่ว่าอยู่เมืองไทยนานแล้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่อยู่ที่ หกสิบหก กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นัดนี้ชก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ก็ต้องดูเช้าวันชั่งด้วยนะครับว่าทางด้านของโจเซฟนั้นมาน้ำหนักเท่าไหร่นะส่วนมากมาเกินแล้วจะไม่ยอมลดตลอดนะครับทางด้านของโจเซฟอาศัยว่าเป็นมวยคนจัดนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้ชกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องอดูในเรื่องของน้ำหนักกันให้ดีเป็นพิเศษด้วยนะครับนะส่วนสมาชิกมวยหูปีมวยไทยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับนะผมเองก็จะเป็นคนคอยดูแลแล้วก็รายงานในเรื่องของน้ำหนักที่แท้จริงให้กับสมาชิกฟังกันอยู่แล้วนะครับ ปีปีหกหกนี่ทางด้านของโจเซฟนี่ก็ชกไปแล้วทั้งหมดนี่ก็สี่ครั้งนะชนะคะแนนหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วสามสิบครั้งเคยชนะนกคู่ชกเพียงครั้งเดียวและก็เคยชนะนกและก็เคยแพ้นกคู่ชกสองครั้งนะครับในประเภทโดนเตะขาทีเดียวทิ้งตัวก็มีครับสำหรับทางด้านของโจเซฟนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบเห็นชัดเจนนะทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในนะบูสู้ดันยันห้ายกรับบุตรชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับนะวงนอกนี่วงนอกนี่ก็ดูว่าจะคู่คี่สุสีนะแต่ว่าวงในนี่ขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงเลือกเลยนะมีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับมีหมัดมีศอกเข้าออกสวนสู้คัดสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นยังเป็นรองทางด้านของโจเซฟรวมถึงบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ เพราะว่าเจอกับมวยคนจัดด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนนี่ปัจจุบันอายุ สิบหก ปีก็อ่อนกว่า สอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับนะก็สูงกว่าสักประมาณสักแปดเซนติเมตรนะครับนะประมาณสักแปดเซน จากจังหวัดอุบลนะครับนะซ้อมอยู่ที่แสงมรกตเวทน้ำหนักปล่อยๆก็ใหญ่กว่าประมาณหนึ่งกิโลกรัมก็คือหกสิบเจ็ด ปีหกหกนี่ชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งชกเมืองกรุงมาแล้วแปดครั้งเคยชนะนกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่า ทางด้านของพรพิทักษ์น่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนะก็เป็นทางด้านก็เป็นทางด้านของพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนครับที่ชนะคะแนนเมื่อวันที่สี่มิถุนาปีนี้นะครับที่ผ่านมาวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้ด้วยนะครับก็ชนะกันแบบเห็นๆปลายๆนะไม่สามารถที่จะชูสวนได้นะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้นะครับนะสถานการณ์ก็ ในเรื่องของการชูสวนหรือว่าในเรื่องของหน้าเสือเจ้าที่เจ้าถิ่นนั้นก็ยังคงร้อนแรงนะครับยังคงร้อนแรงนะก็แต่ผมอ่านว่าก็คงจะไม่กล้าสวนกันบ่อยนะที่ผ่านมานี่ก็โดนด่าเละเทะยับเยินนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามวยนี่ทางด้านของพรพิทักษ์ชนะได้ก็คงจะชูมือให้ชนะเหมือนที่เคยชกกันมานะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับนะสำหรับรายการของวันอาทิตย์นะครับส่วนรายการวันเสาร์ ช่องเก้านี่ต้องบอกว่ามวยนี่ไม่ดีนะครับนะจัดมวยนี่ใช้ไม่ได้ผมเองวิเคราะห์มวยลำบากมากเลยช่องเก้าก็เลยไม่ได้ขึ้น YouTube ให้นะครับนะต้องรอหลังช่างเพียงอย่างเดียวว่านักมวยที่ขุดมาชกกันแต่ละคนนั้นมีสภาพกันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะค่าตัว หนึ่งพัน บาทนะครับช่องเก้าในค่าตัว หนึ่งพัน แต่ว่าคู่มวยนี่คู่หนึ่งคู่สองนี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่นำมาขึ้น YouTube ให้นะครับนะกลัวว่าจะผิดพลาดแล้วท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็จะด่าว่าผมกันอีกนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ